คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องบรรยากาศแฟนมีตติ้งที่ประเทศญี่ปุ่น Day 1 ของน้องๆเบม่อนแฟนคลับมากันอย่างล้นหลาม ซึ่งวันนี้ทั้งแฟนคลับและก็น้องๆเบม่อนต่างก็น่าจะตื่นเต้นกันทั่วหน้านะคะ และก็ทุกคนได้ชมการแสดงเพลงชีสของน้องๆเบม่อนอย่างสดๆกันไปเลย ความน่ารักของน้องๆบนเวทีได้เห็นน้องชิกิต้าของเราพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย
皆さんに会えてめっちゃ嬉しいよ。今日は楽しみましょう。大好き。はい。
น้องเพรก็ได้ทำท่าขอเสียงหน่อยค่ะ ยื่นไมค์ให้กับแฟนๆแล้วค่ะ ความฝันของน้องแพรก็เป็นจริงแล้ว นี่คือ part แรปของรุกะอาสาโอ คือทำได้ดีจริงๆ แรปไลน์ก็คือดุมากค่ะ นี่เลยนะเขาบอกว่าเป็นการสะสมประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กๆ กว่าจะถึงจุดนี้เด็กๆก็คือเจนเวทีไปแล้ว และวันนี้ค่ะน้องๆก็มีการร้อง Like That ให้แฟนๆได้ชมกันด้วยนะเรียกได้ว่าเป็น Like That แบบสดๆครั้งแรก น้องแพรของเราร้อง Like That ครั้งแรกคาริสมาแรงมากทำกระดิกนิ้วแล้วก็วิ้งตอนจบคือ damage แรงเฟอร์ ร้องเพลง 2002 ของแอนมารีได้ฟังกันด้วยสดๆบนเวทีเรียกได้ว่า โอ้ เสียงเคลือบทองมากหูเคลือบทองไปเลยจ้ะ
歌って歌って。 I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. 素晴らしい歌声です。ありがとうございます。
น่ารักและก็ปังมากๆค่ะสำหรับลุควันนี้ของแต่ละคนเป็นยังไงล่ะ แม้ว่าบรรยากาศตอนที่อยู่ในงานค่ะ แฟนๆเขาก็เมาว่ามีป้ายบอกว่าห้ามถ่ายเยอะมาก แต่ว่าคงไม่ไหวแล้วล่ะ แต่ละคนคือหวีดกันหนักมากเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆ น้องๆทุกคนก็เจนเวทีหนักมาก นี่เห็นแค่บรรยากาศบางส่วนเท่านั้นเนี่ย แต่ก็รู้เลยว่าน้องๆก็เต็มที่กันทุกคนเลยโตกันเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ละคนจริตคือเพจมาก และก็ครั้งนี้น้องอาสาได้มาแสดงในบ้านเกิดของตัวเองครั้งแรกด้วย ยินดีกับน้องมากๆ เป็นแฟนมีตครั้งแรกของน้องๆเบมอนสู้ๆค่ะทำเต็มที่กันอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้หลายคนก็มีการมองกันว่าโอ้โห เหมือนกับว่าไม่ใช่แฟนมีตเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นคอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้ น้องๆได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของแฟนๆ 15,000 ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่คือสิ่งที่น้องๆเบมอนจะเห็นเป็นปลื้มแทนจริงๆค่ะ อย่างไรก็ขอให้แฟนมีตติ้งของน้องๆเบมอนวันที่1นะคะที่ญี่ปุ่นผ่านไปด้วยดีเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
移動していただいて、もう最後1枚しかないんですが、選んでいただきたいと思います。
はい。
質問とキーワードを確認してみましょう。
오, 마지막 N。
N のカードを選んでいただきました。質問こちらです。一つ目の質問は、最近撮影した写真。